นี่แกะแล้วของขวัญวันเกิดโอ้ยดีใจจังเลยอ่ะดูดิใหญ่มาก ใหญ่มากเพื่อนคนนี้เป็นอะไรที่แบบเซอร์ไพรส์ตลอดเซอร์ไพรส์ให้ตลอดเลยอ่ะ ดีใจจังเลยไม่รู้ว่าข้างในมีอะไรกำลังจะขับรถไปข้างนอกพอดีเลยอ่ะแล้วก็แบบว่า คือเจอสวนทางกันก็เลยบอกว่าของอภิญญาค่ะเขาก็เลยส่งเขาก็เลยยื่นมาให้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอแกะดูก่อนกล่องสวยมาก เฮ้ยดีใจอ่ะ นี่ ใหญ่มากใหญ่สุดๆเลยอ่ะ ดูสิข้างในมีอะไรอ่ะ ตื่นเต้นอ่ะ โอ้ โอ้พี่นกพี่นกอะไรนี่สวยมากเลยอ่ะ ทุกคน เป็นรูปนี้ที่เราชอบมากเลยอ่ะ ดูดิสวยอ่ะเอ้ายังมีอีกยังมีอีกชุดนอน ดูอุ้ย มีชุดนอนน่ารักอีกแล้ว นี่มีสองชุดเลยโอ้ยโบ น่ารักที่สุดเลยอ่ะ ขอบคุณมากๆเลยนะโบ ดีใจมากเลยอ่ะเซอร์ไพรส์ตลอดเลยอ่ะ love love love